สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการ ใช้ปูนขาวปะรูน้ำทิ้งอ่างล้างหน้า รูน้ำทิ้งที่อยู่ใต้อ่างล้างหน้านะครับ ปะยังไงให้มันอยู่ครับ มาดูกันครับ การผสมปูนนะครับอย่าให้มันเหลวมากแล้วก็อย่าให้มันแข็งมากเอาให้พอดีเหนียวเหนียวครับท่านผู้ชม ให้มันเหนียวเหนียวอย่าให้เหลวเกินไปมันจะไม่อยู่มันจะไหลนะครับ ถ้าเหนียวเหนียวรับรองอยู่แน่นอน 100% ครับไม่รั่วครับ ถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม ให้กับทีมงานช่างเล็กด้วยครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับแล้วก็ท่านจะไม่ลืมคลิปจะไม่พลาดคลิปดีๆอีกต่อไปในอนาคตที่ทีมงานเราได้ลงคลิปนะครับ นี่เลยครับเอาเหนียวๆเลยครับปั้นได้เลย แล้วก็จะไปโน่นเลยรูข้างในโน่นเลย นี่ครับ นี่ครับต้องเอื้อมเข้าไปข้างในครับ ช่องแคบมากเลยครับ
หามันอยู่ไหนได้บ้าง
ขอบข้องอมันอยู่กับตรงไม้พอดีป่ะ
ขอบข้องอ
ข้องอที่ฝังในผนัง
พอดี
นี่ครับยัดปูนไปให้เต็ม แล้วก็จะใช้ฟองน้ำเช็ด <coughs> ฟองน้ำเช็ดให้เรียบก็จะเป็นการจบงานแล้วครับ
มันไหลแค่นี้
แค่นี้เองก็สำเร็จเสร็จงานครับ ทีนี้เราก็รอให้ปูนแห้งค่อยใช้งานนะครับ ก็ประมาณ4 ชั่วโมงครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกการรับชมอีกครั้งครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จสำเร็จเสร็จงานครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ